เอาเลยครับก็สวัสดีทุกท่านเลยนะผมอยู่ในพวกเกม Among the Sleep ใน part ที่สองนะท่านผู้ชมโอเคครับสำหรับวันนี้นะครับเราก็จะมา ทำอะไรกันต่อนะครับเราต้องทำอะไรเนี่ย พี่บีช่วยผมที ไม่มีอะไรทำละเราต้องลงไปในนี้ใช่ไหม โอเค โดดลงไปเลย loading นะครับท่านผู้ชม โอ้ โอ
Hmm.
้
Are you all right?
เรามาที่ไหนวะเนี่ย ที่นี่มันที่ไหนกัน อึ๊บ มีบ้านหลังหนึ่งโอ้โห สุดยอดมากเลย
What is this place? A playhouse? What's that doing here?
เป็นบ้านที่สวยงามมากๆอ่ะ โอเคโอเคเข้าไปเข้าไป
Is it locked? I might be able to open it from the inside if you help me up.
มันล็อกประตู นะครับ เราต้องเปิดจากด้านใน จะทำไงอ่ะ อ๋อ อ๋อ โหพี่บีมาอยู่ตรงนี้ใครจะไปรู้ว่าชิบหาย <laughs> โอเคโอเค เราต้องส่งพี่หมีขึ้นไปนะครับ ไปเลยพี่หมี อือนั่นแหละ เปิดเปิดเปิด
Whoa, look at this place.
โอ้โห นี่มันห้องอะไรกัน
Listen. There it is again.
เป็นกระดาษแผ่นหนึ่งครับท่านผู้ชมตรงนี้
It sounds like it's coming from behind this door. There must be a way to open it. It seems like these are connected somehow.
ไม่มีอะไรเลยตรงนี้ เราต้องเอาอะไรไปใส่อ่ะ ก็จำไม่ได้เลยด้วย พี่หมีเจออะไรไหม
Maybe it requires some sort of key.
เป็นรูป น้ำตาไหลกับไอ้นี่ เสียงเพลงโคตร น่าน่ากลัว
Is there anything we can use?
เอากดแท็บเอานี่เข้าไปใส่ โอเคเป็นของแม่นะครับ ในโลกความทรงจำของแม่เหรอ แล้วก็หมุน กี่รอบวะเนี่ย โอเคโอเค
Ah, look.
ทำงานละ
What happened? Why didn't it open?
รู้สึกว่าจะมีสี่อันน่ะ
Hmm.
อันนี้ใส่ ไปแล้วหนึ่ง
Let's find a way to open it.
แล้วทำยังไงอะพี่หมี อ๋อนี่ไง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 พี่หมีพี่หมีด้านล่างนี่ไง
What did you find? Hmm. It's rather small, but it looks like my paws might fit.
พี่หมีทำไงอะ พี่หมีจะมือแหย่ไปเหรอ
Aha! It's a button.
เอาเอาเวนเวนเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เฮ้ย
That's it.
เกิดอะไรขึ้น อ๋อเปิดแล้วเห รอ
Seems like the memory you share with her unlocked the door.
โอเค
Maybe
มานี่เลยพี่หมี
if we can find more memories like this,
มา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 
it might bring us to her.
ให้ผมอุ้มดีกว่า
It looks like we need three more.
ปะปะปะครับลุยกันต่อครับท่านผู้ชม
Wonder where this will take us.
เข้ารูท่อต่อ
And to be honest,
อือรูหนอน รู้สึกว่าเราเข้ามาที่โลกนี้เหมือนกับเป็นการเข้ามาในโลกความทรงจำของแม่หรือเปล่า นะครับ แม่ครับ ผมอยู่ไหนเนี่ยแม่ เฮ้ยเฮ้ยตกใจ ผมอยู่ไหนแม่
Well, this doesn't look too bad. <laughs>
โอ้ที่นี่มันที่ไหนวะเนี่ย
I hope the memory is close by.
อึ๊บ ลุกขึ้น อึ๊บ อืม ปีน เป็นเด็กเล็กที่ผจญภัยมากๆ อะไรอ่ะ โอ้โห ดูดิ เหมือนเราเดินไม่ค่อยเก่งเลย แต่วิ่งได้ คิดดูดิ <laughs> เฮ้ย อะไรอ่ะ เป็นนกคู่อ่ะ โฮเทมเหรอ ไม่น่าใช่ โอเค โอเค เราเดินได้ ปะปะปะไปต่อ ไปต่อ เดินบ่อยไม่ได้ด้วยนะ เพราะว่าเราจะล้มเอานะครับท่านผู้ชม
Whoa,
ว้าว
over there. It looks like another memory across that bridge.
โอ้นี่มันอะไรวะเนี่ย สวยงามมากๆ ต้องลื่นลงไปเหรอ อื้อ โอ้ยชิต เดี๋ยว โอ้โห เป็นเด็กที่โคตรผจญภัย
Is there a way up this tower?
เจออีกแล้ว อ๋อ ให้เรามาวางไว้นี่นะครับท่านผู้ชม โอเค แล้วไงต่อ ขึ้นได้เหรอ ขึ้นไม่ได้ครับ ต้องไปหาใช่ไหม โอเค โอเค จักรยานใครวะ เสียงอะไรไม่รู้เยอะแยะไปหมดเลยอะ เสียงผีไปเลย ประตูล็อกครับท่านผู้ชม ในห้องนี้มีห้องด้วย ในห้องนี้มีห้อง <laughs> พูดจาแปลกๆ ด้านหลังไปได้ป่าวะ ด้านหลังเจอนกฮูกเว้ย นกฮูกแห่งความหลอน ไม่มีอะไรเนาะ อุ้ย อุ้ย ล้มล้ม ไปเจออะไรอีกอันหนึ่งลุกขึ้นก่อน เก็บ อึ๊บ อุ้ย เฮ้ย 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 no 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 อะไรเกิดอะไรขึ้น เสียงอะไรอ่ะ อะไรอ่ะ เฮ้ย เสียงคนเดิน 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 แอบ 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 เฮ้ย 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 อย่านะ อย่านะ โอ้โห
Shh. We should be careful.
เงียบเงียบเงียบเหรอ เงียบเงียบเหรอพี่หมี มีคนเดินมาเปิดประตูกับพี่หมี พี่หมีครับเรื่องนี้พี่หมีจะพูดว่ายังไง ผมผมเจอผีอะพี่ มันขึ้นได้ยังอะ รู้สึกจะยังไม่พอด้วยอะ อย่าบอกนะว่าผมต้องเดินทางนี้พี่หมี เอาจริงดิพี่หมี พี่หมีต้องช่วยเหลือผมนะ อุ้ยอุ้ยอุ้ยเสียงอะไรเสียงอะไร โอ้โห no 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 ทางนี้เดินได้เหรอ เดินไปไหนเนี่ย เอ้า เดินมั่วๆมาถูกด้วยเว้ยโอ้โหด้านล่างนี้ไปไม่ได้แน่นอน โอเคเหมือนเราต้องเดินทางนี้ครับท่านผู้ชม โอ้โอ้ เป็นเด็กที่หมดแรงง่ายๆ ลองเดินทางนี้ดีกว่า ทางนี้มีอะไรอ่ะ อ๋อมุดได้ เสียงอะไรวะดังตึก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  เสียงหัวใจเต้นเหรอ มีผีอยู่แถวนี้ใช่ไหม ปีศาจร้าย monster ลงได้เหรอ เอาจริงดิ โอ้ อุ้ย what the fuck กด F เอาพี่หมีมาเป็นไฟฉาย
This place creeps me out.
โอ้นั่นไงเจอละเจอละเจอละ
It's okay.
พี่หมีครับ เรื่องนี้พี่หมีจะพูดว่ายังไง โอเค โอเค อย่าหล่นนะ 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 โอ้โห เสียง เสียงน่ากลัวมากๆ อ๋อ นี่ไง อ๋อ นี่ไงครับทาง ประตูไม้มันปิดอยู่ โอเค เราหาเจอได้แล้ว อีกหนึ่งอัน เราต้องไปหาเพิ่มอีกอ่ะ มันไม่พอครับท่านผู้ชม คาไปดีกว่า เพราะว่าคาน่าจะเร็วกว่า แล้วทางนี้มันคืออะไรอ่ะ เฮ้ยนี่ไง เราเปิดไม่ได้อ่ะ เก็บกระดาษได้แล้วเจอผีไปเด็พี่หมีครับ ผมหยิบไม่ได้ครับพี่ ผมหยิบไม่ได้เลยอ่ะ มันทำไงอ่ะจะหยิบได้ มันติดหินครับท่านผู้ชม หรือว่าผมต้องไปหาอะไรมาก่อน อาจจะยังต้องไปหาอะไรมาก่อน วิในเต็นท์มีกระดาษ เฮ้ยหรือว่าเอานี่มาดัน เกี่ยวปะวะ เอาของมาดันอะไรเงี้ย อุ้ย เฮ้ยอย่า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  no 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 ไม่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  อ๋อผมเห็นแล้วผม ผมนึกออกละ นี่ไงนี่ไงนี่ไง เป็นยางด้านบนครับโอเค อึ๊บ เอ้ย what โอเคหลุดหลุด อย่าโดนหน้าน้องนะ โอเคครับได้มาสองอัน เดี๋ยวเราหาอีกอันนึงอ่ะอีกอันนึงอยู่ไหนหมอบแป๊บ มันมาจากทางไหนวะเนี่ย เราต้องไปทางนี้เหรอ พี่บีต้องอยู่เป็นกำลังใจให้ฉันนะเพื่อน เฮ้ยเสียงอะไร เสียงอะไรวะ เหมือนเสียงคนเดินอ่ะ นี่ไงอีกอันนึงนี่อันเจอละโอเคเดี๋ยวเก็บกระดาษแป๊บ มันคืออะไรวะ โอเคโอเคปึ๊บ เมื่อกี้นี้ ผมได้ยินเสียงคนเดิน เหมือนปีศาจ เสียงปีศาจใช่หรือไม่ อุ้ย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 แย่ละแย่ละแย่ละมีพลังงานมีพลังงาน ปีศาจแน่ๆ confirm ฉันมั่นใจ ไฟอย่าเพิ่งติดดิวะ โอเคโอเคโอเค เราเราได้แล้วท่านผู้ชม เราจะเอา ทั้งสามอันเนี่ยไปใส่ตรงนี้กัน โอเคโอเคมามามาลุกขึ้น กดแท็บแป๊บ ปึ๊บ ครบเซตครบเซต ไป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  นี่ไงได้แล้ว น้องขึ้นได้แล้วเพื่อน ค่อยๆเดินเนาะ รูปอะไรวะเนี่ย อึ๊บไปไปต่อไปต่อ ค่อยๆเดินเด้อระวังตกลูก อุ้ยอุ้ยเกือบตก มันเสียงอะไรวะตึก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 เสียงหัวใจใช่ไหม โอ้โห ดูดิ ด้านล่างน่ากลัวมากๆเลย โอ้โห มีนกฮูกเต็มไปหมดเลยท่านผู้ชมครับ นกฮูกน่ารัก โอ้โห เป็นสะพานแห่งความฝันปะเนี่ย ดูแบบแปลกๆไงไม่รู้ ถ้ามีเสียงนกเสียงอะไรแทรกมาต้องขออภัยนะฮะ โอ้ เข้ามาที่นี่แหละ โลกขาวดำ
All right then, one more time. But that's it.
อ๋อ นี่ไงแม่ กล่องดนตรี จำได้กล่องนี้เป็นของขวัญที่แม่ให้มา ที่บ้านที่พี่หมีอยากฟัง
Oh, finally. We must be getting closer.
เสียงอะไรวะเนี่ย เจอท่อเลยท่านผู้ชม อย่านะ ด้านหลังอย่านะ ด้านหลังอย่านะ โอ้ หมดแรง หมดแรง อึ๊บ ไป เดิน เดิน อึ๊บ ว้าว ล่วงรู <laughs> ถ้าผมเป็นเด็กผมก็ไม่เล่นหรอกแบบเนี้ย ล่วงลงรูแบบเนี้ย มันเสียว
<sighs> We made it back.
กลับมาที่เดิมอีกแล้วนะท่านผู้ชม พี่หมี โอเค เมื่อกี้เขาบอกว่ากลับมาที่เดิม กลับมาที่เดิม นี่ไง นี่ไง บ้านหลังนี้ ที่เก่าเจ้าเดิม ตรงนั้นมีฉิงช้าด้วยอ่ะ
We have to find a way to safety. Find a way out of this mess.
จะออกไปที่นี่ได้ยังไงล่ะ จะออกไปที่นี่ได้ยังไง โอ้หมดแรง
Your mother.
เป็นเด็กที่หมดแรง
She must be so worried about you.
เอาใส่ไป
But don't be afraid. You and me will work this all out together. I know we will. Well, you know the ropes by now.
โอเค ใส่เข้าไป ตอนแรกนึกว่าใส่ไม่ได้ จู่ๆมันก็ใส่ไม่ได้ หมุน หมุนสิ เอาปิดแล้วเนี่ยเพื่อน เดี๋ยว ต้องปิดใหม่ให้แน่นกว่านี้ด้วยนะ โอ้โห พระเจ้า มีแบบนี้ด้วย หมุน เออ นี่ครับ มาช่องนี้แหละ โอเค โอเค โอ้ พี่หมีแม่งเปิดให้ตลอดเลย ขอบคุณนะ พี่
Yes, she sounds clearer now, don't you think?
ปะปะ อุ้มอุ้ม
Whoa.
อ่า
Come on, we have no time to lose.
ปะ ลงท่อ
Watch your step.
เหมือนเดิม เออ
Whenever you're ready.
โอ้โห นี่ทีนี้โผล่มาบ้านมืดเลย <laughs> โอเคก็สำหรับ part นี้ผมก็ต้องขอหยุดกันตรงนี้ก่อนแล้วกันเนาะ หวังว่าทุกท่านจะชอบกันนะครับผมก็ สำหรับคลิปนี้นะครับ ก็ต้องขอล่ำลาไปก่อนแล้วอย่าพบกันใหม่ในคลิปหน้า ก็สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ บ๊ายบาย